เรียนท่านอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมนายมงคลศรีสังขารจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ หรือศาลหลักเมืองของเรานะครับอ่าแล้วก็จะมีธูปเทียนนะครับมาอ่าไปสักการะนะครับ นี่ครับทุกคนแล้วก็มีธูปเทียนนะครับ ดอกไม้ไปสักการะข้างในนะครับ ไปกันเลย
หลังจากนี้นะครับทุกคนเราก็จะขึ้นไปสักการะศาลหลักเมืองนะครับศาลคู่เมืองประจำจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของทุ่งศรีเมืองนะครับ ลักษณะเป็นเสาไม้ราชพฤกษ์ยอดดอกบัวตูมนะครับ ในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดของทุกปีนะครับ จะมีพิธีเซ่นสรวงสักการะศาลหลักเมือง ซึ่งเป็นพิธีสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนะครับสำหรับเครื่องบูชาที่ชาวเมืองอุบลราชธานีนิยมนำมากราบไหว้ศาลหลักเมืองนั้นนะครับ จะมีดอกไม้ ดอกกล้วยไม้ ดอกดาวเรือง ธูปเทียน พวงมาลัย แผ่นทอง ผ้าสามสี ห้าสี และเจ็ดสีครับ สำหรับจุดเริ่มต้นในการสร้างนะครับ เป็นเพราะต้องการให้สถานที่นี้กลายมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของเราชาวเมืองอุบลนะครับ เพราะการทำให้บ้านเมืองมีหลักที่มั่นคงนั้น จะทำให้ชาวเมืองมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข รวมไปถึง เพื่อให้เกียรติแก่ชาวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีด้วย หลังจากนี้นะครับเราก็จะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆทุ่งศรีเมืองนะครับ ข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นต้นราชพฤกษ์นะครับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์นะครับ พยศในขณะนั้นได้ทรงมาปลูกไว้นะครับ สำหรับต่อมานะครับก็จะเป็นอนุสาวรีย์ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ตั้งอยู่บริเวณข้างๆหลักทุ่งศรีเมืองของเรานะครับ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ถือเป็น อีกหนึ่งบุคคลสำคัญของชาวเมืองอุบลราชธานีนะครับสำหรับพื้นที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับ มีพื้นที่ สามร้อยสิบแปด ตารางวานะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมของความรัก ความสามัคคี ความเสียสละ ถัดมานะครับก็จะเป็นอนุสาวรีย์ท้าวคำผง หรือเจ้าคำผงนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ ในบุคคลสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ การเดินทางมาที่นี่นะครับไม่ยากเลยนะครับ อาจจะเดินทางด้วยรถประจำทาง หรือสามารถเดินทางด้วยรถส่วนตัวก็ได้นะครับ ซึ่งห่างจากตัวเมืองไปไม่ไกลนะครับ หลังจากที่เรานะครับไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเสร็จนะครับ เราก็มาแวะเติมพลังนะครับที่ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ซึ่งเดินทางมาร้านนี้นะครับไม่ไกลเลยนะครับใน จากสถานที่ที่เราแนะนำนะครับ เราจะบอกว่าอาหารที่นี่นะครับอร่อยมากเลยนะครับ ถูกปากอย่างแน่นอนนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาลองลิ้มรสนะครับ ที่ร้านอาหารตามสั่งส้มตำแซ่บในร้านนี้นะครับ